พญาเหยี่ยวกับอีกาโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ทุกคนจะทราบดีอยู่แล้วว่านกเหยี่ยวเป็นนกที่ร่างกายแข็งแรงและสามารถจิกสัตว์ที่มีความเร็วเคลื่อนที่ไวเป็นอาหารได้ แต่ถึงขั้นตอนนี้ก็ตามนกพญาเหยี่ยวก็ไม่สามารถที่จะลอดพ้นจากหมู่ของอีกาที่อาศัยเศษอาหารจากลำตัวจากหัวหรือจากปากของพญาเหยี่ยวเพื่อที่จะเป็นอาหารเอาตัวเองรอดไปได้ แต่ในขณะนั้นก็ตามพญาเหยี่ยวก็ไม่ได้สนใจกับหมู่นกอีกาพวกนี้ ก็ยังคงบินทะยานไต่ระดับขึ้นสูงขึ้นไป เมื่อนกพญาเหยี่ยวขึ้นสูงไปถึงระดับที่ฝูงอีกาไม่สามารถที่จะบินตามขึ้นมาได้แล้ว นกพญาเหยี่ยวก็จะเป็นอิสระจากกลุ่มพวกนกอีกาพวกนี้ คนเราอะครับเมื่อเวลาทำงานมันอาจจะมีมารหรืออาจจะมีสิ่งอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเป็นสิ่งที่กวนใจเราได้ แต่เมื่อเราทำอะไรที่มันสำเร็จและสูงกว่าขั้นมาตรฐานต่างๆจนกระทั่งเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป กลุ่มคนที่เป็นมารไม่สามารถที่จะมาทำให้เราเกิดความรำคาญได้ เพราะฉะนั้นเราลองดูซิว่าเราจะไต่ระดับเพดานขึ้นไปจนถึงเพดานที่เท่าไหร่ เราจึงจะมีอิสระทางด้านความคิดและการกระทำซึ่งกลุ่มพวกมารต่างๆไม่สามารถที่จะทำร้ายความรู้สึกของเราได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ